สวัสดีจ้า วันนี้ยายเพ็ญพนมรุ้งมาอีกเหมือนเดิมจ้าพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นน่ะยายเพ็ญน่ะจะบอก ขอขอบคุณมากมากค่ะ ขอบคุณมากมากที่แม่ทัพช่องโหระพานะคะ ที่แชร์ขอให้ติดตามเพื่อนรักก็คือยายเพ็ญพนมรุ้งคนนี้นะคะโทษทีน้ำลายนั่นเลย ทีนี้ยายเพ็ญได้ยอดเพิ่มแฟนคลับก็แฟนตั้งหลายเพิ่มมาตั้งหลายคนตั้งหลายท่านนะคะขอพูดตั้งหลายคนตั้งหลายท่านนั่นแหละยังไงก็ช่างค่ะ คนที่ไม่เป็นแฟนคลับ หรือเป็นแฟนคลับก็ช่างยายเพ็ญขอบคุณมากนะมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณช่องโหระพาชาแนลนะคะ แต่ยายเพ็ญเรียกเขาแม่ทัพนั่นแหละขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่ติดตามอันไหนดีไม่ดีก็มาติชมได้ค่ะ แต่บางครั้งนะยายเพ็ญก็ทำไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรที่แบบบอกไปนะคะ ก็คือพูดมาตามที่ยายเพ็ญประสบการณ์เอง พูดผิดพูดถูกก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ก็คืออย่างแต่มีสิ่งหนึ่งที่ยายเพ็ญให้100%ก็คือว่าความปรารถนาดี ไม่มีอะไรนอกจากนั้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผลลัพธ์ที่ได้ยายเพ็ญไม่ขอการันตี เพราะว่าอะไรรู้ไหมผิวแต่ละคนพี่น้อง ผิวแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ความชุ่มชื่นน่ะได้100%อยู่แล้วล่ะ แต่เพียงแต่หน้าขาวหน้ากระจ่างใสอยู่ที่ลักษณะผิวพรรณคนถูกไหมคะเดี๋ยวจะหาว่ายายเพ็ญโอ้ยพูดมาไม่เห็นขาวด้วยไปทำแล้วทำแล้วทำอีกไม่เห็นเป็นไม่ขาวอย่าไม่ใช่ค่ะ คนเรามันจะหายไปปุ๊บหนึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะพี่น้อง ขนาดหมอรักษาเองเขายังใช้เวลาเลยจ้ะพี่น้องนับภาษาอะไรเองแบบสูตรธรรมชาติพี่น้อง สูตรไม่มีสารเจือปนสูตรไม่มีอะไรก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่หาง่ายและอีกอย่างหาง่ายในครัวเรือนเองในบ้านเองหาตามสวนตามอะไรยืมเพื่อนยืมฝูงแล้วไปบ้านอันไหนที่เขาจะใกล้เสียอะไรเองก็เอามาก็ได้ อย่างพวกอะไรนะมะนาวอย่างกันนี่นะขอเขาจักลูกนึงถ้าไปสวนแถวบ้านฉันเด้อขอกันได้ แต่คนกรุงเทพเขาก็ซื้อเนาะอันนั้นก็ขอเขามาจากสิ่งหนึ่งแต่เขาคงไม่ว่าดอกเขาคงไม่ใจดำโดเพราะคนไทยบ้านเองน่ะใจดีจ้ะเอาเป็นอันว่ายายเพ็ญนะวันนี้ก่อนอื่นก่อนที่ยายเพ็ญคลิปทำคลิปนี้นะคะยายเพ็ญขอบคุณหลายๆค่ะ ไม่รู้จะพูดคำไหนเด้อขอบคุณจากใจจริงค่ะ เดี๋ยววันนี้ยายเพ็ญก็มามีอย่างหนึ่งที่อยากจะบอก เพราะวันช่วงนี้นะคะ ช่วงโควิด เศรษฐกิจมันก็แย่เนาะหลายไม่ว่าประเทศเมืองนอกไม่ว่าเป็นเมืองไทยบ้านเองชาวไร่ชาวนาชาวสวนเองทุกอย่างทุกอาชีพประหยัดได้ประหยัดถูกไหมจ๊ะพี่น้องที่เนี่ยยายเพ็ญน่ะชอบความสวยความงาม ก็เลยยายเพ็ญจะหาไอ้เนี่ยค่ะมีอะไรหรอกค่ะมีสิ่งสวยๆงาม ดินสอเขียนคิ้วค่ะ ดินสอเขียนคิ้วค่ะพี่น้องจ๋า ถูก แล้วก็ไม่เรายุคประหยัดไม่ต้องไปซื้อของแพง รู้ไหมยายเพ็ญซื้อมาจากไหน ยายเพ็ญซื้อมาจากตลาดไซยามาบ้านเองพี่น้อง สมัยก่อน25 บาทเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้ขึ้นมาแล้วจ้ะ เป็น45 บาท แต่ไม่ได้ว่าเด้อพี่น้องจ๋าซื้อตลาดคลองถมซื้อตลาดนัดซื้อตลาดอะไร727หรือในห้างที่เป็น ที่เขาขายของไม่ค่อยแพงนะจ๊ะพี่น้องซื้อมาเลยยายเพ็ญจะบอกสรรพคุณเป็นอะไรรู้ไหม ครั้งแรกยายเพ็ญไม่รู้ด้วยว่าตัวนี้มันดียังไง ก่อนอื่นยายเพ็ญบอกก่อนด้วยว่าสรรพคุณแบบมันนุ่มพี่น้อง นุ่มแล้วติดนานเนี่ย ติดนานเองพี่น้องนี่ยายเพ็ญใช้ตลอดเด้อ ประมาณ45 บาทจ้ะตอนนี้ แต่สมัย7 ปีที่แล้วยายเพ็ญซื้อ20 บาท เพราะว่าของเขาใช้ดีพี่น้องมันนุ่มแล้วพี่น้องเอ้ยใช้ดีเจ็ดแล้วก็ทนแล้วอะไรรู้ไหมพี่น้องยายเพ็ญจะให้ดูเด้อค่ะนี่ค่ะ และไอตอนมีตรงนี้เด้อพี่น้องแต่ก่อนฉันน่ะไม่รู้มันเป็นอะไรมันมีเชือกมาอันหนึ่งนี่เด้อค่ะอาจจะซูมให้ดูเอาทำยังไงเนาะนี่นี่ ซูมให้ดูเห็นไหมเชือกไหมจ๊ะพี่น้องนี่นะ อันนี้แหละ ถ้าพี่น้องใช่มดถึงนี่เด้อแต่คนรู้แล้วรู้ไปเด้อค่ะแต่ฉันน่ะปึกค่ะพี่น้องปึกไม่รู้เสร็จเราจะทำไงเนาะมันใช่มาจนถึงนี่เนาะเสร็จแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ เพื่อนเอมมี่เดี๋ยวยายเพ็ญจะเอานี่เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวยายเพ็ญจะเอาไว้ที่ยายเพ็ญใช้แล้วอย่างด้วยนี่ ใช้จนจิ้มใช้มาด้วยนี่ พี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย3 ปี 5 ปีก็ไปหมดหรอกวะ เขียนคิ้วน่ะพี่น้องจ๋านี่เด้อวิธีถ้าเกิดมันลอกไปหมดเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนี่ยหัวมันใจจะหมดเลยเห็นไหมคะ พี่น้องดึงไอ้ตัวสายนี่เด้อที่ฉันบอกเมื่อกี้เนี่ย ดึงมาจากนิดหนึ่งนี่ดึงแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องดึงมากเด้อจ้ะ ดึงแค่เนี้ย แล้วพี่น้องจ๋าแล้วพี่น้องก็ดึงลอกไอ้ที่น้ำตาลมันนะพี่น้องจ๋าเนี่ยเห็นไหม เอาอย่าเป็นให้ดูเนี่ย ลอกอุ้ยขอโทษทีลอกไม่หมด เอาใหม่ถ้ามันขาดก็ทำเหมือนเดิม แล้วมือเบาๆด้วยค่ะ เนี่ย นี่พี่น้องเห็นไหม มันก็จะออกมาเหมือนเองเหลานะพี่น้องเหมือนเองใช่ไม่เหลาแต่อันนี้เขาไม่โดยที่ไม่ต้องใช่ไม่เหลา นี่ระวังนิดนึงด้วยค่ะเนี่ยเห็นไหมหมุนเดียวกันนี่พี่น้องจ๋านี่หมุน หมุนด้วยเห็นไหมมันออกมาเหมือนเองเหลาดินสอเลยจ้ะนี่จ้ะ นี่ เว้ยเดี๋ยวก่อนนิดนึงเนี่ยหมุนไปพี่น้อง ง่ายไม่ต้องมีมีดเหลาดินสอด้วย วิธีหมุนใครเหมียวหมุนมันเด้อนี่เห็นไหมพี่น้องอุ๊ยออกมายาวโพดเห็นไหมเพราะยายเพ็ญตอนแรกยายเพ็ญเอาออกมาอันหนึ่งเนี่ยมันนะ เห็นไหมแต่ไม่ต้องเอาออกแค่นิดเดียวเด้อนี่ยายเพ็ญเอาออกยาวเพื่อจะให้เห็นชัดนิดนึง นี่เห็นไหมคะ นี่ พี่น้องเอ้ยไม่ต้องไปซื้อ ไม้เหลาดินสอหรือไม้เหลา อะไรนะที่เหลาดินสอของลูกหรือยืมของลูกของหลานลืมเขาเอาเขียบกันแม่ผมจะใช้ยายผมจะใช้เอาของผมไปไหนเอาของหนูไปไหนนั่นเห็นไหมอันนี้ไม่ต้องพี่น้อง เดี๋ยวนี้ลูกหลานนะเขาเก่งแล้วก็ไล่เองที่แต่งหน้าให้ลูกหลานเองพี่น้องลูกหลานเองเดี๋ยวนี้ก็รุ่นเองเนาะรุ่น50กว่าก็มีหลานใช่ไหมจ๊ะ อยากเขาอยากแต่งหน้าหรือเขาอยากอะไรเงี้ยนะพี่น้อง เอาอันนี้ไปไม่แพงดาพี่น้อง ไม่แพงดา ไอ้คิ้วดกอุ้ยดกเป๊ะเลยพี่น้องจ๋านี่จะให้ดูด้วยความนุ่มของมันด้วยจ้ะเนี่ยยายเพ็ญไม่เห็นเด้อยายเพ็ญไม่เห็นกระจก เบาๆด้วยจ้ะเนี่ย แล้วยายเพ็ญก็ไม่ได้ว่าเด้อยายเพ็ญไม่ใช่แต่งหน้ามาจากไหนบ้านนอกเหมือนเดิมค่ะใช้ตัวนี้แหละนี่ ปาดเข้าไปพี่น้องปาด ปาดเข้าไปนี่ให้มันอยู่ยายเพ็ญก็เอามือนี่แหละนี่เห็นไหม เห็นไหม พี่น้องอย่าลืมเอาไปใช้เด้อจ้ะเล็กเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆของยายเพ็ญเอามาบอกนะคะไม่แพงยุคโควิดยุคประหยัดใช้ตัวเองดาใช้ให้ลูกให้หลานดา หลานลูกหลานหลนหลูและรุ่นเองนะบางคนมีลูกแต่เล็กน้อยก็มีหลาน เดี๋ยวนี้นะเด็กน้อยชอบแต่งหน้าแต่งตา ไม่เห็นในรายการใน YouTube ว่าเด็กน้อยแต่งกันใหญ่เลยพี่น้อง เนี่ยยายเพ็ญก็แต่งหน้าบางๆจากกันนี่เอง เดี๋ยววันหลังยายเพ็ญจะมายายเพ็ญแต่งหน้าไม่เก่งเดี๋ยวจะยายเพ็ญจะมาโอกาสหน้ายายเพ็ญจะลองมาแต่งไอ้แบบว่าไอ้แบบบ้านนอกเอง แบบบ้านๆน่ะเนาะ ใครแต่งตามก็ตามใครไม่แต่งตามก็ไม่เป็นไรจ้ะแต่ว่าวันนี้ ยายเพ็ญเอาดินสอเขียนคิ้วมาฝาก ตลาดนัดบ้านเอง แต่โทษทีเด้อค่ะพี่น้องจ๋าใครอยากใช้ของแพงก็ไม่ว่ากันใครอยากใช้ของถูกก็ไม่ว่ากันแต่ที่ยายเพ็ญเอามาบอกเนี่ยก็คือมันใช้ดีแล้วมันนุ่มพี่น้องจ๋าแล้วไม่แพงหายก็ไม่ค่อยเสียดายเสียดายแหละเดี๋ยวนี้นะเสียดายนิดนึงเองเพราะว่ามันนุ่มพี่น้อง แล้วใช้ดีพี่น้องจ๋า ซื้อมาแท่งหนึ่งได้ 4-5 ปีก็ว่าได้เด้อ45 บาทถ้าคนบ้านฉันดูเด้อค่ะแถวนางรองนะคะแถวบุรีรัมย์ต้องไปซื้อตลาดนัดตลาดอะไรนะตลาดกลางคืน ถมถือถมมอที่เขาขายของพี่น้องซื้อเลยค่ะ นะจ๊ะอันนี้วันนี้เคล็ดลับดีๆของสิ่งหนึ่งจากยายเพ็ญที่เอามาให้แฟนคลับ และยายเพ็ญอยากขอบคุณมากๆมากๆเลยจ้ะอีกรอบหนึ่งขอบคุณแฟนคลับใหม่มาจากช่องโหระพาชาแนล ขอบคุณมากๆนะคะติชมกันได้ตลอดรักและเคารพสิทธิของทุกคนเสมอค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะที่ติดตามชมค่ะ